สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูการเปลี่ยนผ้ายางคลุมเฮ้าส์นะคะ ผ้ายางที่ใช้ในการคลุมเฮ้าส์เนี่ยเขาเรียกว่าPO พลาสติก PO นะคะ เป็นพลาสติกที่ใช้ในการคลุมเฮ้าส์มันมีอยู่ 2 ชนิดนะ มันมี PO แล้วก็มีบินิรุแต่ของเรานี่ก็ใช้ PO เพราะมันจะมีความ เขาเรียกว่าใช้งานได้นานนะคะ ของเรานี่คือ 5 ปี ผ้ายางจะเรียกง่ายๆว่าผ้ายางแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันจริงๆมันต้องเรียกว่า PO แต่ผ้ายางที่ใช้ในการคลุมเฮ้าส์เนี่ยของเราใช้ 5 ปี แต่ว่ามันจะมีอีกแบบนึงที่ใช้ 10 ปีนะคะ แต่ว่าราคามันจะแพงมากกว่านี้ เรายังไม่กล้าใช้เพราะว่า ด้วยเหตุการณ์อะไรหลายอย่างมันเปลี่ยนไปก็คือในประเทศญี่ปุ่นมันมีพายุมาเยอะบางทีเฮายังสร้างไม่ถึง 10 ปีก็โดนพายุพังไปแล้ว เราก็เลยยังไม่กล้าใช้ ก็เลยใช้ 5 ปี 5 ปีมาตลอดนะคะพอถึงเวลา 5 ปีนี้ก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่า ความใสของผ้ายางเนี่ยมันจะไม่ค่อยใสแล้วมันจะขุ่นทำให้แสงแดดส่องไม่ถึงต้นสตรอเบอรี่อ่ะมันจะไม่ค่อยดีนะคะ ก็ต้องเปลี่ยน นะคะเราก็ให้ช่างมาเปลี่ยนให้เพราะว่าเราทำเองไม่ได้นะคะเพราะว่าเฮ้ามันใหญ่แล้วก็เฮ้ามันก็สูงด้วย ก็ต้องให้เขามาเปลี่ยนให้เราทำเองไม่ได้ละค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ ตอนแรกเขาก็จะมาซ่อมให้เราด้วยเพราะว่าเฮ้าหลังเนี่ยมันมีอายุประมาณ15 ปีกว่าๆแล้ว เพราะว่าตอนที่จุ่มมานี่ก็ มันก็ เฮ้ามันก็สร้างอยู่แล้วไงมันก็ 15 ปีกว่าๆแล้ว16-17 ปีแล้วมั้ง <laughs> นะก็มันก็จะเป็นสนิมเป็นอะไรก็ต้องให้เขาซ่อมเขาก็ตอนแรกเขาก็จะรื้อผ้ายางออกก่อนรื้อหมดเลยนะคะรื้อทั้งข้างบนข้างล่างข้างข้างข้างหน้าข้างหลังนี่รื้อออกหมด แล้วก็ ซ่อมเหล็กไพพืชตรงไหนบินิเพชรตรงไหนที่มันเป็นสนิมเป็นอะไรเนี่ยเขาจะซ่อมให้เราแล้วก็ซ่อมรางน้ำด้วยเพราะรางน้ำนี่มันโดนพายุมากระหน่ำมันก็พัง นะคะมันก็จะเป็นสองภูเขามันก็ต้องมีรางน้ำตรงกลางให้น้ำมันไหลนะคะก็ต้องซ่อมแล้วต้องเปลี่ยน ช่างเนี่ยที่มาทำให้นี่ก็เป็นคนไทยด้วยนะคะ <laughs> งานเฮ้าส์งานซ่อมเฮ้าส์งานสร้างเฮ้าส์นี่ขาดคนไทยไม่ได้ค่ะต้องมีคนไทยมาตลอด ก็มีคนไทยแล้วก็หัวหน้าเป็นคนญี่ปุ่น ก็ ดีใจค่ะที่มีคนไทยมาช่วยทำงานให้เรา มีคนไทยมาช่วยทำก็คุยกันได้อะไรกันได้นะคะ บอกทำให้ดีๆหน่อยนะ <laughs> มุงหลังคาก็อย่าให้มันรั่วนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยได้ไงนะก็คนไทยก็คนส่วนมากก็จะเป็นคนอีสานบ้านเรา อีสานบ้านเฮา <laughs> อีสานบ้านเรานะคะ มาจากอุดรมั่งมาจากโคราชมั่งก็จะอยู่แถวเนี้ยปีกายนี่ก็มีมาจากสารคาม มาจาก ตรงไหนบ้างอ่ะมีแต่ภาคอีสานนะเยอะอุดรนี้ขาดไม่ได้ค่ะซาอุดร <laughs> นะก็ดีใจค่ะที่มีพี่น้องอีสานบ้านเฮามาช่วยทำดีใจมากได้เจอคนไทยแล้วก็ดีใจค่ะก็ได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องแรงงานไทยที่มาทำงานต่างประเทศก็มาทำกันอย่างนี้ค่ะพอเห็นคนไทยแล้วก็ดีใจ ก็เนี่ย คนไทยก็ทำได้ทุกอย่างแหละที่เขาให้ทำก็มาฝึกมาเรียนมาทำนะเขาก็มาคุมหลังคาให้เขาก็รื้อออกก่อนแล้วก็คุมในขั้นตอนการทำเนี่ยพอเขารื้อเสร็จแล้วเขาก็จะซ่อมส่วนที่มันเป็นสนิมเป็นอะไรแล้วเขาก็จะมุงหลังคาที่ทำจากข้างล่างก่อนนะคะข้างล่างด้านข้างแล้วก็ด้านข้างที่ใช้เปิดปิดแล้วก็เก็บข้างบนงานส่วนสุดท้ายก็คืองานคลุมหลังคางานชิ้นใหญ่ก็จะคลุมหลังคาข้างบนนะคะผืนใหญ่เลยคลุมหลังคาเนี่ยก็ กว่าจะถึงขั้นตอนนั้นมันก็จะใช้เวลาเยอะนะคะใช้คนงานประมาณ5 คนขึ้นไปนะ5 6 7 8 คนก็แล้วแต่วันคลุมหลังคาเนี่ยก็จะเยอะหน่อยก็จะมีคนญี่ปุ่นมาแล้วก็คนไทยมา ก็ประมาณ 7-8 คนแล้วก็มีหัวหน้ามาคุมงานด้วยนะคะงานเนี่ยจะต้องทำให้มันดีๆทำให้มันไม่มีงานแก้งานเคลมงานอะไรเนี่ยค่ะเพราะว่าถ้ามีการแก้หรืออะไรมันก็จะมีค่าใช้จ่ายค่าแรงมันแพงนะคะต้องทำงานให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดเพื่อความพึงพอใจของลูกค้าของเจ้าของเฮาส์นะคะ ตรงนี้คือเฮาส์ที่เปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนผ้ายางใหม่นะคะ เห็นไหมด้านข้างเนี่ยเขาก็ คือเขาจะเก็บ งานที่มันเป็นส่วนที่เล็กๆก่อนด้านข้างที่เป็นตัวข้างล่างเนี่ยเขาก็จะเก็บงานแล้วก็ เปลี่ยนผ้ายางตรงข้างหน้านี้แล้วก็เรามีการเปลี่ยน พัดลมดูดอากาศนี่เปลี่ยนมาไว้ทางด้านทิศเหนือนะ เปลี่ยนทิศทาง <laughs> นะก็ เขาก็จะเก็บงานอันนี้คือตัว หมุนเปิดปิด ตัวหมุนเปิดปิดนี่ก็ รู้สึกว่าจะยังไม่ได้ทำนะ ตัวหมุนเปิดปิดแล้วก็ ตัวเนี้ยเขาก็จะเก็บงาน ตรงด้านข้างนี้เขาทำได้แล้วตรงเนี้ย คือเขาจะเก็บงาน เล็กๆก่อนอ่ะอันนี้เปิดปิดด้านข้าง มันก็จะหมุนเปิดปิดได้อันนี้ก็ ครบเรียบร้อยละ แล้วก็แต่งานชิ้นที่ใหญ่ๆที่สุดก็คือเปลี่ยนหลังคาข้างบน อันเนี้ย ก็ถ้าทำข้างบนเสร็จแล้วก็ เป็นงานยากๆนี่ก็เสร็จละ อันนี้จะให้ดูที่เขารื้อออกนะอันนี้รางน้ำมันเก่าเนี่ยมันเก่ามากแล้วมันก็ พังนะคะมันก็เป็นรูอะไรเงี้ย ก็ต้องมาแก้เหล็กพวกเนี้ยเพราะเฮามันอายุ10 14 15 ปี กว่าๆแล้วอ่ะ มันก็จะเป็นสนิมเป็นอะไรเงี้ยก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะคะก็ให้เขาทั้งเขา ซ่อมตรงนี้ด้วยแล้วก็เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่พลาสติกคลุมหลังคานะ ตรงไหนที่มันพังเสียหายเขาก็ซ่อมให้เราเขาก็คิดเงินเราเพิ่มไง <laughs> นะ ก็เนี่ยค่ะก็ เขาก็เก็บงานมาถึงตรงนี้แล้วก็เหลือทำหลังคานะ เนี่ย ในการงานสร้างเฮาส์งานทำเฮาส์เนี่ยเขาจะมีรถเนี่ย มันปรับความสูงต่ำได้นะก็ขนของได้ เขาเรียกรถอุมปังชะ นะ มันต้องใช้ในการทำเฮาส์ไงเพราะมันปรับความสูงแล้วก็เดินหน้าถอยหลัง สไลด์ไปด้านเดินหน้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคนเขาก็จะยืนทำอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย นะจะปีนหลังคาปีนอะไรติดตัวประกอบตัวอะไรเงี้ยก็ต้องใช้รถคันนี้แหละสองคันเนี่ย เป็นรถของงานช่างที่เขาจะต้องทำ นะก็ ใกล้จะเสร็จรูปเป็นร่างแล้วแหละ ก็เก็บภาพมาฝากกันถ้าว่างานเฮาส์เนี่ยถ้าหน้าปลูกสตรอเบอรี่เก็บสตรอเบอรี่ก็เก็บสตรอเบอรี่ขายไงพอหมดหน้าแล้วก็รื้อต้นสตรอเบอรี่ออกแล้วก็ซ่อมเฮ้าส์ซ่อมอะไรให้เรียบร้อย เนี่ยก็เป็นงานหนึ่งที่งานเปลี่ยนหลังคานี่จะต้องเปลี่ยนทุก5 ปีนะคะเพราะว่าผ้ายางมันเก่าเนี่ยมันจะ แสงแดดมันจะ ส่องผ่านได้ไม่ดีอ่ะมันจะ ไม่ใสไง แสงแดดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะทำให้สตรอเบอรี่ ได้รับแสงแดดที่ดีมันก็จะ โตเร็วไงโตเร็วแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยก็เติบโตได้ดีอ่ะเจริญเติบโตดีอ่ะนะ ก็เหมือนคนเนี่ยถ้าไม่ได้เจอแสงแดดนี่ก็ห่อเหี่ยว <laughs> เป็นโรคอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็เนี่ยค่ะเก็บภาพมาฝากกันนะ ตอนนี้เขากำลังดึงผ้ายางนะ รถอันเนี้ยจะเป็นรถที่ขนผ้ายางแล้วก็ปรับระดับความสูงความต่ำได้ จำเป็นมากในการทำงานใช้งานนะคะ ทำผ้ายางเสร็จแล้วก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โบกมือหน่อยโบกมือเยอะๆหน่อย สวัสดีค่ะこんにちは。早いっすね。
กำลังดึงผ้ายาง เฮ็ดมื้อนี้ก็แล้วบ่จ้า มื้อนี้แล้วบ่ ปาด รวดเร็วเนาะ เฮ็ดให้งามๆเฮ็ดให้งามๆคือคนเฮ็ดน่ะเด้อこんにちは。お願いします。はい。
旦那さん。
อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือการมุงหลังคาแล้วก็ติดด้วยสปริงนะคะก็ติดเป็นจุดๆๆไปมันจะมีที่ให้ติดนะคะคนที่ปีนหลังคาได้เนี่ยต้องมีกำลังขาที่แข็งแรงนะคะ <laughs> ก็ปีนข้างบนอ่ะอันนั้นอ่ะทำยากแล้วก็มีเก็บงาน ข้างตรงข้างล่างตรงรางน้ำนี่ก็คือที่เห็นสีน้ำเงินนั่นมันก็คือเป็นตาข่ายกันนกกันอะไรที่มันจะบินเข้าไปในเฮาส์เวลาเราเปิดเฮาส์นะคะ นะคะก็เก็บงานขั้นตอนนี้เสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จการคลุมหลังคาเฮาส์นะคะก็ เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย ถ้าเกิดมีงานที่จะต้องแก้หรือว่าหลังคามันรั่วตรงไหนก็ต้องเรียกช่างทีมนี้ให้มาแก้ให้นะคะก็ต้องรอให้ฝนตกเราถึงจะรู้ว่าหลังคามันรั่วแล้วมันมีปัญหาอะไรไหมก็ต้องให้เข้ามาแก้ให้เรานะคะก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยในการคลุมหลังคาเฮาส์นะคะสนนราคาในการเปลี่ยนหลังคาแล้วก็ซ่อมเฮาส์นี่ก็คือ180กว่าใบก็ประมาณ 550,000 540,000ประมาณนั้นนะคะประมาณโดยคร่าวๆนะคะประมาณ500,000กว่าบาทก็เนี่ยค่ะการเปลี่ยนหลังคาต้องทำทุก5ปี แต่ถ้าอายุการใช้งาน10ปีมันก็มีนะแต่ว่ามันจะแพงหน่อย ก็เรายังไม่ได้ใช้นะคะก็ยังอยู่ในขั้นตอนการทดลองติดไว้ให้ดูเป็นบางส่วนว่า10ปีแล้วมันจะเป็นยังไงประมาณเนี้ย นะคะงานขั้นตอนนี้ก็เป็นงานที่ละเอียดแล้วก็ต้องใช้กำลังขานะคะแล้วก็ระมัดระวังไม่ให้ผ้ายางมันขาดนะคะก็เป็นงานที่ต้องใช้ทักษะในการทำงานพอสมควรนะถ้าวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ มากินสตรอเบอรี่ด้วยกันนะคะ แน่ ลูกใหญ่เริ่มมาล่ำเลยนะคะอันนี้คือ สาวน้อยแก้มแดงนะคะเป็นฮกเปะ